ในความพร้อมของการจัดงาน แล้วก็สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับก็จะได้ในเรื่องของแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งขานในพระเมตตาพระบารมีของพระองค์ท่านพลเรือเอกพระเจ้าบรมเธอแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตนะครับถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาทั่วไปก็ได้ในพระองค์ท่านและเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยกิจกรรมเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และงานการที่ทางบ้านครับแล้วก็ใน ลำดับต่อไปนะครับก็จะได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่การแถลงข่าวในช่วงเวลาต่อไปนะครับซึ่งใน ครับสำคัญมากๆเพราะท่านทั้งหลายเหล่านี้นะครับจะได้นำข้อมูลข่าวสารไปเผยแพร่ไปประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนการแถลงข่าวการจัดงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพร ครับสวัสดีนะครับสวัสดีเรือเอกพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับกับผมวงศ์วัฒนามัชฌิมสถิตเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลหาดทรายรีนะครับก็รับหน้าที่ดำเนินรายการและดำเนินการแถลงข่าวการจัดเตรียมความพร้อมการจัดงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพงษ์แก้วยอดทองวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรและคุณประดับชูดำพัฒนาการจังหวัดชุมพรมีข้อเสนอแนะในการจัดงานจากพี่น้องสื่อมวลชนและผู้ที่มาร่วมแถลงข่าวนะครับก็จะได้ให้หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับได้ตอบคำถามหรือว่าเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และการจัดงานกาชาดจังหวัดชุมพร
ในอำเภอเมืองชุมพรท่าน นายกเทศมนตรี ตำบลหาดทรายรีนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาอยู่ณบริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ หารายได้นะครับสมทบทุนทำศูนย์โลกซึ่ง เราก็จะมีการ ทำพิธีบวงสรวงเสด็จเตี่ยของเรานะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชน ชาวชุมพรนะครับมารำเพื่อในรายละเอียดนะครับท่านนายก นพรู้สึกนะครับท่านนายกโต้งก็จะเรียนให้ทราบนะครับเพราะท่านเป็นผู้จัดการนางงามมาตลอดแล้วก็จัดการได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้เรามีคนชุมพรที่ สวยๆงามๆนะครับเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดชุมพรมาทุกปี
ค่ะเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันในนามตัวแทนของเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรค่ะขอเรียนชี้แจงว่า เอ่อ เหล่ากาชาดนะคะเป็นองค์กรการกุศลซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรค่ะเป็นองค์กรที่ไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลเราจำเป็นต้องจัดหารายได้เองเพื่อที่จะนำมาดูแลผู้ประสบภัยดูแลกลุ่มเปราะบางบรรเทาความเดือดร้อนให้กับ ผู้ยากไร้หรือไม่เรื่องของการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้นะคะแล้วก็ดูแลเรื่องการมอบทุนดูแลคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ เอ่อทำงานตามทุกวันนะคะโดยร้านกาชาดจะตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าอาคารแปดเหลี่ยมโดยแต่ละคืนเราจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าของรางวัลอื่น
ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัด ชุมท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร เพราะอย่างน้อย ได้เป็นการประชาสัมพันธ์
ชุมพรนะคะซึ่งโครงการนี้กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะพวกเราจะทราบว่าทั้งสื่อมวลชนทั้งพี่น้องหัวหน้าส่วนราชการและก็แขกผู้มีเกียรติจะทราบว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนผลิตและก็พัฒนาลายผ้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักของกิจกรรมในวันนี้ก็คือเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวถึงกำหนดห้าท่านเนื่องจากว่าจำกัดด้วยเวทีนะคะเพราะว่าจะเดินทั้งหน่วยงานก็คงเป็นไม่ได้จะสิบท่านก็คงเป็น
ใครมาใคร เอ่อ เหรียญ เหรียญนี้นะครับเนี่ย มีเนี่ยครับทำมาตอนนี้เหรียญทั้งหมดนะครับ เอ่ออยู่ที่วัดสามแก้วมาปลุกเสกอธิษฐานจิตอยู่นะครับเราจะนำออกจากวัดวันที่หนึ่งที่ยังต้องการดูแลเรื่องที่พักอาศัยและเรื่องบ้านอะไรต่างๆไปนะครับเพิ่มเติมให้นะครับจริงๆมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ
ครับ
ที่อยากให้ให้ช่วยกันพูดมากกว่าผมนะครับ
ครับผมขอบพระคุณ
หลายปีนะครับ จากเดิมที่อยู่ ตรงบริเวณสนามกีฬากลางนะครับ เนื่องจากว่าคับแคบก็ได้ขยายออกไปข้างนอก แต่ปัญหาของพื้นที่ตรงบริเวณหนองใหญ่นะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่บริเวณแคบบางช่องทางอาจจะกว้างประกอบกับมีคูคลอง ซึ่ง ได้สร้างขึ้นมานะครับเพื่อเพื่อทำเป็นคลองระบายน้ำนะเพราะฉะนั้นถนนมันจะมีเยอะ การดำเนินการจราจรในครั้งนี้นะครับ จะต้องมีการดำเนินการ ศึกษาให้มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ คือต้องมีจุดจอดรถสำหรับพี่น้องประชาชน และก็คิดว่าถ้าเกิดว่าจอดไกลเนี่ยเราจะมีบริการหน่วยงานอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทางอำเภอ นะครับ หรือทาง ส่วนงานส่วนราชการอื่นๆนะครับ ก็ต้องมาช่วยกันดูแลนะครับ เพื่อว่า เราจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญให้น้อยที่สุดนะครับ และให้ก่อให้เกิดความปลอดภัย
หัวหน้าแจ้งว่าคนที่จะมอบหนึ่งหมื่นนะครับ บางคนเหมือนผมเนี่ยปัญญาไม่ให้พกเงิน แต่ว่าให้
ที่ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเรารู้กำหนดการว่า ในช่วงเวลาเดือนธันวาคมเราจะมีงานกาชาดเนี่ยครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเราก็ได้ส่งกองช่างเข้าไปสำรวจ
โดยทุกภาคส่วนนะครับต้องใช้คำว่าทุกภาคส่วนของจังหวัดชุมพรนะครับเราสืบทอดประเพณีการจัดงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับและงานกาชาดจังหวัดชุมพรนะครับติดต่อกันมาเป็นเวลาสามสิบแปดปีสามสิบแปดครั้งนะครับอาจจะเว้นในช่วงโควิดไป สองสาม ปีนะครับแต่ทั้งหมดเราจัดมาสามสิบแปดครั้งนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เราจะจัดสืบเนื่องไปนะครับและกิจกรรมปีนี้นะครับแล้วก็ทำให้กิจกรรมของทุกๆหน่วยงานมีความน่าสนใจนะครับเราก็นำรายได้ไปใช้ในกิจการสาธารณกุศลกิจการที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรที่ ได้ร่วมในกิจกรรม งานเทิดพระเกียรติกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แล้วก็งานกาชาดประจำปี